วิบากกรรมของคนที่เกิดวันจันทร์และว,วิธีการแก้กรรมคนที่เกิดวันจันทร์นั้นมักจะมีกรรมด้านความหักมาจากอดีตจนถึงปัจจุบันบางฐานอาจจะเกิดการได้คู่ยากบางฐานได้คู่แล้วมักจะต้องได้ปกปิดเปิดเผยบ่ไร้บางทานก็ได้เนื้อคู่ที่แบบมีอายุที่แตกต่างกันหลายนั้นคือกรรมที่สรงพลนให้ความหักบกเกิดพ้นตามสิ่งที่มุงวังสังเกตกรรมที่เกิดขึ้นใน่วงเวลาหนึ่งนั้นคนวันจันทร์จะพบได้ว่า เป็นยังเอาเกิดมาจึงให้คู่มีคู่แต่อายุแตกต่างกันหรือบางทานเกิดมาแล้วมีคู่ยากสาเหตุของบุญหรือกรรมนั้นในอดีตนั้นเป็นผู้ที่สร้างกรรมดีมาตลอดและในปัจจุบันนั้นบ่มีคู่หรือคู่อาจจะสร้างบัรหานาณาประการหลยเหตุให้บรารมีคู่นั้นบ่เทิงกันแต่สําหรับบางคนนั้นที่ต้องปกปิดบ่สามารถบอกกล่าวเล่าเรื่องให้กับผู้ใดได้เลยนั้นพออดีตเหตุให้ครอบครัวเสียใจปัจจุบันจะต้องพบเจอกับเรื่องกรักบค้่ขมหัก และอีกอย่างคนที่เคยเฮ็ดบุญโดยดอกไม้ที่มีตำหนิและดอกไม้ที่บสดบอหอมก็จะเจอกรมนี้เสมอและวิธีการแก้นั้นถ้าทำบ,บุญเมื่อใดให้ใส่ดอกไม้สดเสมอและพยายามเฮ็ดบุญเป็นประจำโดยเอ่ยสื่อทองคู่เจตให้การพบเนื้อคู่นั้นเป็นไปตามใจนึกการแก้ไขวิบากกรรมสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์หนึ่งนิมนต์พระเลี้ยงทำบุญที่บ้านในวันเกิดสูตรสัญญตัวคอพ่อนพดนน้ำมนต์ให้ครอบครัว ยูเย็ยนเป็นสุขและถวายสาาร้างฆทถานสวดอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวียนทางหลยขอให้อโหสิกรรมและสวยครอบครัวยูเย็ยนเป็นสุขสองไปถวายผ้าบางสกุลอุทิศให้กับบรรพบุรุษให้อยู่ยางโ่มเย็ยนเป็นสุขสามให้บอกหักสามีือภรรยาและลูกเป็นประจำจะได้เหตุให้พวกเขานั้นเข้าใจไล่ขึ้นว่าเจ้านั้นหักสี่สวดมนต์ทุกมันเกิดคงตัวเองขอพ่อนเทพประจำตัวให้กุ้มของครอบครัวให้ยูเย็ยนเป็นสุข การไ้จ้จบวนเจ้าทีด้วยอาหารข่าววานสุดใหญ่แก่ร้านพระภูมิที่จะให้ได้หับและโคบอดอให้อำหํำนวยโศคลาบและกววงหอมเย็นเป็นสุขให้กับครอบขัวของทางและนี่ก็คือวิบากรรมและวิธีการแก้กรรมคงคนเกิดวันจัดขอบใจที่ฟังคลิปข้อบเอาจนจบอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งเพื่อที่จะเป็นกำลังใจและจะบริพาฒคลิปต่อไปออครับม